มันร้อยกว่าปีซ่อมไหมไม่หรอก
ครับ
นะ
ครับ
ใช่ไหมอย่างอย่างอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยกี่ปีแล้วท่านนี้
สองสี่เก้าห้าครับ
สองสี่เก้าห้าก็เจ็ดสิบปี
แค่สิบกว่าปี
เป็นไปดูข้างในนิดนึงได้ไหมครับดูดูดูนิดนึงได้ไหมเขาไม่มาใช่ไหม
ได้ฮะเรา เราเราเองก็เราก็เองก็จะ มีการ ปรับปรุงตามวงรอบนะครับตรงนี้เราก็จะมาสร้างให้ใหม่ มีการต่อให้ใหม่ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดมีการปรับปรุงดูแล ตรงนี้ยังดีนะครับเพราะว่า
ดีฮะ
คือว่าถ้าเผื่อเป็นทรงทรงปัจจุบันถ้าเผื่อออกแถวแบบเองเนี่ยข้างล่างจะเป็นโปร่ง แล้วเรามาก่อเองซึ่งบางทีมันไม่ได้แบบ
อืม อืม
โครงสร้างก็ไม้
อันนี้น่าจะเป็นยุคตั้งแต่อเมริกัน
โครงสร้างไม้
อเมริกันสร้าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโครงสร้างไม้ซ้อนไม้อย่างเงี้ยบ้านโบราณนะบ้านต้องมีต้องมีเจ็ดสิบร้อยปีโครงสร้างไม้สลับไม้
ครับ ครับ ครับ
เออ
ครับ
อืม ผมว่าคนมีอยู่ผมว่าเป็นชั้นเดียวดีกว่าถ้าเป็นแบบคอนโดเล็กๆเนี่ยดีกว่าน่าดีดีกว่าเขาไม่มาใช่ไหมยังไงก็ขอให้สภาพมันดีหน่อย
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ทีนี้ที่ผมเรียนท่านเราเราเคยมีมีแบบแบบแบบอยู่ปรากฏว่า คนในต่าง เราเคยมีแฟลตฮะแต่ไม่ไม่รู้คงคงระบบ
ไม่ขอบคุณที่ข้อข้อข้อมูลเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่ดีผมไปสร้างเป็นเป็นเป็นตึกแล้วเขาไม่อยากอยู่เนี่ยมันก็มีประโยชน์สร้างเป็นแฟลตเนี่ยถูกกว่า
ฮะ
แต่ในในฐานะค่าก่อสร้างที่ลงมาเนี่ย
ครับ
เป็นชั้นเดียวถูกกว่า
เหรอฮะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดท่านมีพื้นที่
ครับ
ถ้าเกิดพื้นที่เยอะเนี่ยยังไงยังไงยังไงก็ถูกกว่าอยู่แล้ว
ต่างจังหวัดเนี่ยผมผมเห็นว่าคนน่าจะอยู่อยู่ อยู่กับกับดินฮะเพราะว่าเขาเขาได้เนี่ยฮะปลูกผัก
ใช่ไหมพื้นที่ท่านมีเยอะใช่ไหมถูกว่าถ้าถ้าพื้นที่มีเยอะไม่มันจบแล้วท่านั้นจบแล้ว
มีเยอะครับ ครับมีเยอะฮะแต่ว่าในกรุงเทพหรือในเมืองใหญ่ๆชลบุรีกรุงเทพเนี่ยผมว่า
ใช่ไหม
ไอเนี้ยคงจะต้องใช้ตึกสูงเพราะว่าพื้นที่เราไม่มี
แล้วก็แล้วก็ผมว่าลงชั้นเดียว
ครับ
ชั้นเดียวเลยแล้วส่วนมากที่เอาเป็นสอง
ครับ
bedroom หรือหนึ่ง bedroom
อย่างน้อยสองครับสองเพราะว่าต้องบอกว่าครอบครัวทหารเนี่ยเราไม่ได้อยู่ลำพังจะมีพ่อตัวแม่ตัวซึ่งเขามาใช้เพราะว่าพอเป็นทหารเนี่ยมันจะใช้สิทธิ์เรื่องของการรักษาพยาบาล
สอง อืม
หรือบางทีมีลูกหลานมาเรียนเพราะทหารเราส่วนใหญ่มีที่ตั้งอยู่อย่างอุดรเนี่ยฮะ ก็จะมาเรียนโรงเรียนในเมือง แต่ส่วนใหญ่สองเนี่ยก็คือ
อืม
ผู้ปกครองแล้วก็ลูก ส่วนส่วนลูกหลานนี่คงคงไม่ได้นับแต่ว่าควรจะมีสองเพราะว่าอย่างที่ท่านนายกบอกว่า ในรูปแบบเดิมเนี่ยเราขึ้นไปปุ๊บมีชั้นเดียวเป็นห้องโถงยาวแต่ก่อนก็ต้องหาตู้อะไรมามากั้นกัน
อืม อืม
ถ้าเผื่อแบบนี้แบบนี้ผมถือว่าเป็นเป็นทรงที่ที่ยังทันสมัยนะครับเพราะว่ามันเป็นสองชั้นแล้วก็ข้างบนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนอน
อืม
มันก็ยังยัง
ของการอยู่สมัยใหม่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
เพราะการที่เขาไม่เคยเห็นเขาก็ไม่ทราบ
ครับ
ใช่ไหมครับมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าเขาอาจจะเขาอาจจะมีความสุขมากกว่าในใน สภาพแวดล้อมใหม่ๆ
ครับ
แต่ว่าเอาหลักการไว้ก่อนคือถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เป็นติดดินไป
ครับ
นี่นะครับสองหรือสาม bedroom
ครับผม
สองกับสาม bedroom ไปแต่ที่เกิดสองกับสาม bedroom แล้วในฐานในฐานชั้นประทวนจริงๆที่เพิ่งเข้ามาอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะถ้าเกิดมาอยู่
หนึ่งเบดรูมพอ
หนึ่ง bedroom พอแล้วแล้วแล้วเป็นแบบไหนจะเป็นแบบตึกไหม
ครับ
มันมีสองชั้นไหมสมมติว่าอย่างเงี้ยอย่างอย่างก็เป็นเป็นตึกสองชั้นเนี่ยแล้วก็ปื้ดไปเหมือนห้องโรงแรมอ่ะ
ครับ ดีครับ
แล้วก็ไปอยู่อย่างนั้นดีกว่าดีไหมแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็จะมาสองหรือสามเบดรูมอย่างนั้นดีกว่าไหม
ดีฮะ ครับ ครับ
นะครับ
ของฝรั่งเขาจะมีแบบนี้ฮะคือเป็น บี โอ คิว คนโสดมาอยู่ร่วมกัน
เออ
ดีฮะ
ดีกว่านะครับคนอยู่ครอบครัวก็อยู่ครอบครัวดีกว่าอย่างอย่างชีวิตความเป็นอยู่มันก็มันมันมันก็นั่น
ใช่ครับ
แล้วถ้าจะลองใช้เป็นไอ้โมเดลทดลองเนี่ยจะใช้ที่ค่ายไหนค่ายนี้หรือค่ายไหน แล้วแต่ท่านเลือกมาแล้วกัน
ที่นี่ก็เป็นชุมชนชุมชนหนึ่งผมว่าก็น่าน่าที่จะเหมาะเพราะว่าเขาอยู่อยู่ในเมือง
อ่ะโอเคอย่างนั้นอย่างนั้นเอางั้นต่างจังหวัดเอาเอาทำที่ค่ายนี้ก่อนแล้วกัน
ครับ ครับผมครับดีครับ
ดีไหมครับนะครับเอาที่นี่ก็เอาค่ายหนึ่งเอาตับหนึ่งสำหรับเป็น
ครับ
สำหรับนายท่านชั้นประทวนที่อยู่คนเดียว
ครับ
นะครับโซนตับหนึ่งนั่นแหละคืออยู่ประมาณว่าจะเป็นห้าสิบร้อยหนึ่งเลยเดี๋ยวผมขอดูว่าใหม่ทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ได้ไหมครับเพราะนี่จะจะมาถึงประมาณครับ
ครับผม ครับครับการรักนี่แหละครับ
นะครับ ครับ
แต่ก็จะจะยังจะยังยังยังไม่รบกวนเพียงแต่ว่า
ครับ
เขาจะทำคู่ขนานกันว่า
ครับ
เราเองก็จะมีระบบที่ดูแลสำหรับบางคนอย่างที่ผมผมเรียนของทอเขามีบ้านทารักแต่ผมมองว่าที่ท่านเคยบอกมันยังไม่ได้ตอบโจทย์
อย่างอย่างมันมันแต่ละคนมันก็มันก็ต้องว่ากันไปแต่ผมว่าอันนี้ดีกว่าเอาเอาเป็นว่าสำหรับนายทหารชั้นประทวน
ครับ
นะครับเป็นห้องเดี่ยว
ครับ
อยู่คนเดียวจะเป็นตึกเป็นตับไปอาจจะสองชั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ในทหารที่ตำแหน่งสูงขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นก็เป็นบ้านที่อยู่ติดดิน เป็นเหมือนกับทาวน์เฮาส์ที่อยู่ติดดิน
ครับ
แต่ว่าหลังนึงจะมีสองถึงสามห้องนอน
ครับ
ดีไหมครับเอาเป็นอย่างนั้นนะแล้วเราเราจะลองพัฒนาดูว่าตรงไหนแบบไหนดีที่สุด
ดีครับ ครับผม
แล้วเรื่องของแอร์นี่ไม่จำเป็นจำเป็นไหม
ผมว่าทุกวันนี้สภาพ
จำเป็นจำเป็นของ
จำเป็นแล้วครับ
ชั้นชั้นประทวนก็จำเป็นใช่ไหมอ่าโอเคจบไม่เป็นไร
จำเป็นครับ จำเป็นครับ ครับ
แล้วในของชั้นประทวนนี่ในห้องต้องมี ต้องมีตู้เย็นไหม
ผมว่าเป็นพื้นฐานนะอย่างที่ท่านนายกบอกก็คือถ้าเผื่อเข้าเข้าเข้าไปอยู่ในพื้นฐานเขาฮะ
อ่าเป็นพื้นฐานเหมือนกับตำรวจอ่ะอ่ะ โอเคครับอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นก็คือเป็น
เป็นพื้นฐานมีตู้มี
จะเป็นสตูดิโอเลยก็ได้เข้าไปถึงปั๊บมีมีมีพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนแต่จะไม่ต้องกั้นห้องเข้าไปถึงปั๊บเปิดตู้ไปตู้เย็นเตา
ครับผม
ที่นั่งกินข้าวสำหรับสองคน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นที่นั่งที่โซฟานั่งเล่นนิดนึง
เล่นนั่งเล่น
เราไปห้องนอนจบ
ครับผม
แค่นั้นนะจบ
ครับ
ดีไหมแล้วเข้าไปถึงปั๊บก็มาอยู่ได้เลย
ครับ ครับ
ลองดูสักตับสองตับดูที่เป็นยังไง
ครับครับผม
ดีไหมแล้วดูที่ว่าความเป็นอยู่ก็เป็นไงถ้าเกิดไม่ลองมันก็ไม่รู้หรอก แล้วมันก็มัวแต่พูดกันไปเรื่อยๆว่าจะอย่างไรจะดีสุดแล้วลองอย่างเงี้ยแล้วก็ลองดำเนิน
แต่แต่อย่างนี้สำหรับคนโสดผมว่าลงตัวครับเพราะว่า
ก็โซโซลงตัวไปเดี๋ยวผมให้เขาจัดการทำให้แล้วสำหรับที่ที่ที่ครอบครัวก็ก็ทำลักษณะนี้
ครับ ครับ
ที่ดินท่านก็ไปหาเอาเอง
ครับ
ถูกไหมครับในในในกองทัพเนี่ยในเรื่องผมไม่รู้ว่าท่านใช้อะไรหรือเปล่าก็ว่ากันมา
ครับ ครับ
ดีไหมครับ
ครับ
นะครับโอเคเข้าใจเรื่องแล้วเดี๋ยวจัดการให้ครับครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ข้างหลัง
ตรงนี้อาจจะเป็นที่จอดรถอาจจะเป็นที่รถอยู่จอดข้างนอกเราไม่ต้องจอด ไม่ต้องจอดเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ตรงนี้เป็นที่อยู่ดีกว่า
ครับ
นะครับ
ครับ
ไปโรงพยาบาลดีไหม
ได้ครับ
ไปไปไปดูว่าโรงพยาบาลนี้
ถ้าถ้าท่านนายกมีเวลาจะมีอีกแถวหนึ่ง
ได้ครับ
ก็เป็นเหมือนกัน
ผมฝากท่านดูพื้นที่ไปเลยแล้วกัน
ครับผม
สำหรับชั้นประทวนกับที่ที่เราสร้างทาวน์เฮาส์เนี่ย
ครับ
พวกเราทีมก็มาดูก็จะจัดการได้เลย เพราะว่าตรงนี้อย่างนี้แป๊บเดียวเสร็จแล้วปีเดียวเสร็จแล้วแน่นอนได้แน่นอนปีหนึ่งได้แน่นอน
เดี๋ยว
สร้างแป๊บเดียวเสร็จเลย
ก็จะเป็นฐานในการส่งกำลังให้ให้เขา ก็จะมีส่วนสนับสนุนความปลอดภัยดุริยางค์ เอ่อ